มีคอมเมนต์จากทางบ้านถามว่าใช้ปุ๋ยน้ำฉีดที่ลำต้นได้ไหม เพราะว่าใบสูงเกินฉีดไม่ถึงครับ
ฉีดที่ลำต้นเนี่ยการดูดซึมธาตุอาหารพืชเนี่ยมันน้อยนะหลายหลายคลิปที่ผ่านมาเพราะว่าตรงนั้นเขามีคอกเขาก็คือเหมือนเสื้อเกราะเนี่ยเขาจะปกป้องลำต้นอยู่แล้วเขาไม่ดูดแล้วแต่แทนที่คุณจะฉีดลำต้นใช่ไหมคุณก็เอาสารละลายปุ๋ยนั่นนะรดบริเวณทรงพุ่มเลยจะง่ายกว่าถ้าคุณไม่สามารถที่จะฉีดทางใบได้นะแต่เดี๋ยวนี้ก็มีวิวัฒนาการใหม่ขึ้นนะเขาฉีดโดรนนะคุณก็สามารถทำได้นะฉีดโดรนก็ได้ผลดีนะฉีดโดรน
แล้วสารละลายปุ๋ยที่ปาพูดถึงเมื่อกี้ค่ะ แนะนำใช้ปุ๋ยตัวไหนที่เอามาทำเป็นสารละลายปุ๋ยคะ
ปุ๋ยที่แนะนำก็คือปุ๋ยเคมีเหลวแขวนลอยนะครับ
ก็คือเฟอร์ติเกต
ฟูติเกตนะครับ
อันนี้คือชื่อการค้าเนาะเฟอร์ติเกต
ชื่อกันค้าครับมีทุกสูตรเลยนะปุ๋ยเม็ดมีสูตรอะไรฟูติเกตก็มีสูตรนั้นเพราะฉะนั้นในบริษัทที่ออกแบบมาอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าขณะที่คุณหว่านปุ๋ยทางดินเนี่ยการดูดซึมธาตุอาหารที่คุณหว่านไปเนี่ยใช้เวลานานเพราะฉะนั้นสมมติคุณหว่าน 2577 ใช่ไหมคุณก็ส่งเสริมให้พืชโตเร็วขึ้นก็คุณใช้ปุ๋ยฟูติเกตเนี่ยสูตรเดียวกัน 2577 ฉีดพ่นทางใบเพราะฉะนั้นมันก็จะได้รับ
ช่วยเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกัน
อาหารมากขึ้นเร็วขึ้น
และความแตกต่างระหว่างการใช้ปุ๋ยเฟอร์ติเกตกับปุ๋ยเหลวอื่นๆ คือยังไงบ้างคะป๊า
เพราะมันต่างกันครับปุ๋ยทั่วไปเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมปุ๋ยฟูติเกตมีครบทุกตัวเลยมีทั้งหลักรองเสริมแต่ถ้าปุ๋ยเหลวทั่วไปหรือปุ๋ยน้ำทั่วไปหรือว่าปุ๋ยเกล็ดทั่วไปไปสังเกตดูก็จะมีไม่ครบนะครับอาจจะแตกต่างกันตรงนี้แล้วของเราเนี่ยละลายน้ำเร็วพืชดูดซึมได้ง่ายขึ้นสามารถเข้ากับยาศัตรูพืชได้มากขึ้นที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ทำให้ดินเป็นกรด
สรุปให้อีกรอบนึงนะคะสำหรับเฟอร์ติเกตข้อแตกต่างจากปุ๋ยเหลวอื่นๆ อันดับแรกก็คือพืชดูดซึมได้ดี ดูดซึมได้เร็วเนาะแล้วก็เฟอร์ติเกตเนี่ยจะมีทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรอง แล้วก็อาหารเสริมครบถ้วนนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือการใช้เฟอร์ติเกตเนี่ยจะไม่ทำให้ดินเป็นกรดค่ะ
นอกจากนั้นสูตรมันเข้มข้นสูตรมันสูงกว่าปุ๋ยทั่วไปสูตรสูงกว่านั้นของเราสูงกว่าจริงๆ